เฮ้ย พี่นะ ตัวอะไรวะนั่นน่ะ
มัน
เดี๋ยว ไม่รู้ว่า
ก็
เป็นพ่อมันหรือเปล่านะครับทุกคน เฮ้ยมันดึงสายสิญจน์ขาดเลยดู
ดึงดึงง่ายๆเลย
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมเบสคนเดินป่านะครับผมวันนี้นะครับทุกคนครับผมก็ได้มากับพี่จินดานะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ก็ฝากพี่เนี่ยเข้าไปติดตามพี่จินดาด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมจะรีบกลับมาเผาลูกสมิงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฝนเริ่มตกแล้วนะครับก่อนที่ฝนจะตกแรงกว่านี้นะเดี๋ยวเราจุดไฟไม่ติดนะครับก็คือตอนนี้เราก็ได้เดินเข้ามาอยู่ในป่าไผ่นะพี่ตั๊กเนี่ยไม่ได้มากับผมนะผมก็เลยชวนพี่จินดาเนี่ยมาเป็นเพื่อนผมด้วยนะครับไม่รู้ว่า ลูกสมิงเนี่ยหลุดไปหรือยังนะครับ นะพี่พี่เจอไหม เริ่มเจอมืดๆแล้วนะครับฝนน่าจะตกแรงอยู่นะครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับ ก็โอเคครับพี่ๆครับเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปหาลูกสมิงกันเลยดีกว่านะครับผมก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคทุกคนไปเลยดีกว่าผมไป ไปครับพี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ยฝนเริ่มตกปล่อยๆแล้วนะ ในกล้องเนี่ยอาจจะมืดหน่อยนะครับพี่ๆ เอฟ ซี เพราะว่า ท้องฟ้าเนี่ยมันมืดนะ
เป็นครั้งแรกเลยนะ
มาทางนี้พี่ตะพี่นะ
โอ้ยเดินมาลึกอยู่นะ
ใช่ลึกเลยอะ แต่ว่าตอนนี้ฝนก็ได้ตกปล่อยๆแล้วนะครับ
ไม่รู้ว่าไฟเราเกาะเป็นสิ่งต่างนะ
ใช่
จริงๆตอนที่เราเดินระหว่างทางมันยังไม่มีท่าทีที่จะตกเลยนะ
เฮ้ย ใช่พอเราเข้ามา ในป่าเนี่ยก็คือ
ใน
ฝนเนี่ยตกเลยนะฝนตกปล่อยๆเลยนะครับทุกคน
ใช่ ก็ฟ้านี้มืดครึ้มเลยทุกคน เดี๋ยวก็มาดู แต่มันมืดไปหมด
อืมใช่ในกล้องเนี่ยมองสว่างสว่างนะ เป็นอย่างนั้นพี่นะผมต้องอันนี้ก่อนเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วไง ผมก็จำทางไม่ค่อยได้นะที่ผม เอาสายสิญจน์เนี่ยไปมัดกับพี่ตักนะครับผม
ป่าโล่งโล่งๆมากนะ เข้ามาป่าแห่งนี้เป็นครั้งแรกนะทุกคน
ไปทางไหนดีวะเนี่ย ไปหนึ่งนะพี่ดา โอ้โหฝนดันตกเฉยเลยอะ ตรงนี้ไม่น่าใช่
ลูกขึ้นอย่างนี้เองเองมันก็ใส่สิ่งใช่ไหม
ใช่แล้วก็ยังมีผ้าถุงเนี่ย คลุมหัวอยู่นะ ผมยังไม่ได้เอาผ้าถุงออกเลยพี่นะ
มาจะได้เป็นแล้วนะคะไม่ได้เป็นชื่อ
ผมมัดไว้แน่นเลยนะ ดีนะตอนนี้ฝนตกยังไม่ค่อยแรงอ่ะฝนตกปล่อยๆอยู่นะ
ปวดไป ปวดไป อย่างนี้ก็
โอ้โหพี่จินดาระวังนะระวังเพราะว่าในป่าเนี่ยมันอันตรายแล้วก็อีกอย่างเราเนี่ยอย่าเดินแยกกันนะเพราะว่าเราสามารถหลงทางได้นะ ก็คือเรามองไปทางไหนเนี่ยก็มีแต่ป่าไผ่นะครับพี่ เอฟ ซี
หลงง่ายๆอยู่แล้ว
ใช่ โอ้โหทุกคน
ร้องเสียงดังนะ
ฟ้าร้องดังมากเลยนะครับพี่พี่ ได้ยินเสียงอะไรไหม
เสียงไก่ป่า
แล้วก็มันมีเสียงไม้หักด้วยพี่จินดา ทางไหนนะเป็นหนึ่ง เดินหัวเดินหัว มาทางนี้
ถ้ามาครั้งแรกหลงนะทุกคนจะมาคนเดียวมาเจอที่ป่าไผ่
ทีแรกผมจะมาคนเดียวแล้วแต่ว่า ชวน เพื่อนมาด้วยดีกว่า
มาถึงจะเลยถึงจะละ
เดี๋ยวเหรอคะ อามาใหญ่ๆลองเจ๊
เหมือนกันหมดเลยอะ
ใช่ โหฟ้าร้องดังมาก เพื่อนได้เฉยๆอ่ะหนูมั้ย เพื่อนได้เฉยๆ ทางไหนวะ ผมก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ
เดินไปใกล้น้องเดิน เดินครั้งแรก
โหฝนเริ่มตกแล้ว มาพี่นะ
ก็คือมันตกมีเรื่องของ
อืม ก็โอเคพี่พี เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเราเนี่ย รีบเดินห่างก่อนนะเพราะว่า ไม่รู้ว่า ผมมัดไว้ที่ไหนนะครับ
เดินไป ฝนที่แถวๆก็ รู้สึกฝนนะ อยู่วนอยู่ที่คนเป็นติด
เออ เหมือนเราวนอยู่แต่ที่เดิมอ่ะพี่จินดา
แต่ก็วนอยู่ที่เดิมทุกคน แต่ที่อย่างนี้มันแปลกตรงที่ว่าพวกผมเดินระหว่างทางอะ ฝนไม่ตกนะฟ้ายังสว่างเลยพอมาถึงป่าแถวนี้เนี่ยคุยทีเดียวก็ฝนเนี่ย ก็มาปล่อยเลย
ใช่
มันมีอะไรบังตาทุกคนเหมือนฝนอยู่กับที่อะทุกคน
เฮ้ยพี่จินดา
ฮะ
เรามาวนอีกที่เดิมแล้วเหรอ
ใช่ นี่นะก็เห็น เต็มไปหมดเลยทุกคน เหมือนวนอยู่กับที่ยังไงอย่างนั้นเลยนะ
เออ ใช่ไหม
ใช่ใช่ เหมือนมีอะไรบังตาเราให้กลับมาวนๆกับที่นี่กัน
เฮ้ยพี่ตั๊กเอ้ยพี่จินดา
เราเดินผ่านไปที่ยังไม่เห็นเลยทุกคน
เล็ก วนมาอยู่ที่เดิมอีกแล้ว
ฮะ
แล้วก็ฟ้าร้องดังมาก นี่ มาที่เดิมอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ จุดเดินนะน้องเบส เราเข้าป่าแถวนี้เราก็ไม่ได้พูดคุยนะจะขอไปที่ไปไหนไม่ใช่ของไม่ได้
มาพี่จินดามาทางนี้ ผมจำได้ละ
เริ่มจากว่า
นี่เราต้องขึ้นมาทางนี้
เสียงเท้าเยอะเลย
เอ้ยชัวร์ไม่ใช่ใช่
เออ
โห
แบบ
เออ โอเคครับพี่เดี๋ยวเราเนี่ย เดินทางไปต่อเลยดีกว่าผมไป พี่พี่ตอนนี้นะครับ เราก็ได้เดินมา ถึงแล้วนะ นี่เลยพี่จินดา ถึงแล้ว ก็คือลูกสมิงเนี่ย มันยังอยู่นะครับพี่ เอฟ ซี
แน่นิ่งเลยเบส
นิ่งเลย ก็คือผ้าถุงเนี่ยเรายังไม่ได้ถอดนะครับผมเดี๋ยวพี่จินดา เดี๋ยวเราแยก
ไปหาปืน
หาฟืนกันดีกว่ารีบหาไม้หาฟืน เราต้องรีบเผาก่อนที่
ฝนจะตกหนัก
ฝนจะตกแรงกว่านี้นะครับผม ไม้พุงไม้ไผ่เอามาให้หมดเลย มันยังอยู่นะครับทุกคน นิ่งเลย นี่นะก็คือที่ผมมัดไว้นะ ยัง นี่ แล้วก็ยังมีนะครับผม
เดี๋ยวภาษาที่แบบว่า
เครื่องเครื่องเครื่องเดอเออร์ไปยา เพราะว่านี่อันนั้น ใช่น่าจะจุดไฟติดอยู่ เราต้องหาฟืนเยอะๆเลยนะครับทุกคน จะได้แบบให้ไฟเนี่ยแรงๆไปเลย ไม้ไผ่เนี่ยดีพี่นะ เชื้อไฟมันดี
เรื่องจะดีนะใส่
ได้ไหม
ได้ได้
หาเยอะๆเลยรู้สึกว่า ฝนเนี่ยจะเริ่มมาแรงแล้วพี่นะ โอเคพี่พี เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเราเนี่ย รีบมาหาฟืนก่อนนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ฟืนมาเยอะแล้วนะ ฝนเนี่ยก็เริ่มตกแรงแล้วด้วย พี่จินดา ไฟแช็กมา
อ่ะ ไปใช้กันเนี่ย
โอเค เฮ้ย จินดา พี่ๆครับ ตัวอะไรวะนั่นน่ะ
ยังยัง
เดี๋ยว
ไม่ใช่
โห
เฮ้ย
มันตกแรงเลย เฮ้ยพี่จินดา หนีห่างก่อน ทุกคนตอนนี้เราเจอใครก็ไม่รู้นะ ผมยาวนะ เจอไหมครับ
ฝนตกเรื่อยๆ
ใช่พ่อมันปะ ไม่รู้ว่า
พ่อ
เป็นพ่อมันหรือเปล่านะครับทุกคน
เหมือนมันพ่อแล้วแต่งเป็นพนมมือด้วย
เฮ้ยใช่พ่อหรือเปล่าพี่จินดา
ใช่ใช่พี่
หรือว่าพ่อมันจะมาช่วยนะเหมือนมันเป่าคาถาอะไรไม่รู้นะทุกคน มันพนมมือด้วยนะเจอไหม
ถ้าคนไม่รู้เอ่อพวกคนสมิงเนี่ยเราจะดูเหมือนคนปกติทั่วไปนะ
ใช่
แต่ถ้าแบบว่าเราเข้าไปใกล้หรือว่าอะไรเงี้ยมันอาจจะแปลง
เดี๋ยวดูใช่เดี๋ยวดูว่ามันทำอะไร
กายมาได้นะ
เหมือนจะมาช่วยลูกมันหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะครับพี่ๆครับ ฝนตกแรงมาก
ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมันดึงใส่สินขาดเลยดู
ดึงดึงง่ายๆเลย คือเราต้องอยู่ห่างๆนะทุกคน
ใช่ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อของบุคคลนะครับพี่ๆครับ โอ้โหแบบ
โห
มันดึงด้วยมือเปล่าเลยนะเมื่อกี้มัน
ดึงเดียวขาดเลย สายสิญจน์เนี่ยค่อนข้างที่จะหนานะที่เองมัดอะ
ใช่ ใช่หนา โหแบบ ตัวใหญ่มากเลยนะ ไม่รู้ว่าใช่พ่อของลูกสมิงหรือเปล่านะ เฮ้ยมันอุ้มไปแล้วดูพี่ดา เหมือนมันจะมีอาคมเลยนะ
ยอดอะไรนะ เห็นเมื่อกี้เหมือนเป่าคาถาสักอย่างเลย
ใช่ เฮ้ย
ตามไหม
พี่ดา
ดูเขายังนะ เราจะดูว่ามันไปทางไหน
เตรียมอาวุธดีๆนะ
ผมอยากคนนี้ เราไม่ได้ทำค่ะแต่ว่าที่จะทำให้
มันอุ้มขึ้นไปบนเขาแล้วอ่ะ
เราจะ เราจะถึงที่ไหน
ก็คือ เมื่อกี้เนี่ย เรากำลังจะเผาเลยนะครับพี่ เอฟ ซี
เนี่ยเราหาคืน
ผมเอะใจตั้งแต่ที่ผมหาฟืนแล้วเหมือนผมเนี่ยรู้สึกอะไรบางอย่างเลยนะ
ได้ยินเสียงกิ่งไม้หักนั่นด้วย
ใช่ตามมาแล้ว อุ๊ย รองเท้าผมขาดเลย มันขึ้นมาทางเนี้ย หายไปไหนแล้วพี่จินดา
ไม่ได้ครับพี่ด้วย ทางตัวหายว่ะ
เอ้า
เฮ้ยเบะ
หายไปไหน
ขึ้นไปนู่นนะเบะ
ใช่เหรอ
ให้มันขึ้นเข้าไปนู่นแล้ว
เฮ้ยอย่าพี่จินดาอย่าตามไปดีกว่า
ไม่ตามไม่ตาม ให้ขึ้นขึ้นไปเฉย
นี่นะทุกคนผ้าถุงของเรา หืม
มาเอาไปถึงเยอะ
มันถอดผ้าถุงออกแล้วนะ
ลูกน่าจะหมดอยู่นะ
เราจะตามไปดีกว่าพี่จินดา
ใช่เรามากันแค่สอง
เพราะมันมีวิชาอาคมนะครับพี่พี่
เพื่อมันอาจจะพังตัวเองมาทำร้ายเราได้นะถ้าเราตามไป
ใช่ มันขึ้นไปบนเขาแล้วนะ ไป เรารีบถอยก่อน เดี๋ยวเราจะไปดูดิว่ามันดึงใส่สินเราขาดได้ไง ก็คือผมเนี่ยพันหนานะ ไม่ ไม่รู้ว่าใช่พ่อของมันหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวหาปืนอย่างหนา ที่ที่ฝากนะ
เดินไปห้องผ่า นี่ ก็คือมันดึงใส่สินเราขาดเลยอะพี่พี เอฟ ซี
ข้างหน้าเลย
หน้านะผมมัดหลายรอบเลย อ๋อไปถึงอยู่เดี๋ยวเดินห้องผ่า
เยอะเด้อ
อยู่
เหมือนเสียงโดนล่า
เมื่อกี้เสียง ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรดังลั่นป่าเลยนะเมื่อกี้
เหมือนมัน เหมือนมันโดนตะครุบอะเด็กเสียงอะ
ใช่ไหม
ใช่มันโดนตะครุบเลย ไม่พอพอเด็ก ฝนเนี่ยก็เริ่มมาเรื่อยๆทุกคน
ใช่พี่ๆครับ ตั้งแต่เราเข้ามาเนี่ยฝนเนี่ย ตกเลยอ่ะ แล้วก็เมื่อกี้เจอไหมไม่รู้ว่า
ไม่
ใช่พ่อของมันหรือเปล่านะครับแต่ว่าตัวเนี่ยใหญ่มาก ผมยาวเหยียดเหมือนกันเลยอ่ะ พี่นะ เรารีบกลับก่อนไหมก่อนที่ฝนจะตกแรงกว่านี้นะครับ
รีบครับฝนเริ่มมาแล้ว
โห เรากำลังจะเผาเลยนะทุกคนเราก็หาฟืนมาเรียบร้อยแล้วอ่ะ
ค่อนข้างที่จะเริ่มก็มาแล้วเพราะเรา มาแล้วผมมาแล้ว มาแล้วก็น้องเบนนาทีเราเดินหลงหลายรอบมาก
ฝนตกแรงมาก ไปพี่ดา
อ่ะนี่นะ
แป๊บนึง หาทางก่อน บางทีเราหลงได้ ก็โอเคครับพี่พี เอฟ ซี ครับเดี๋ยวผมแล้วก็พี่ดาเนี่ยขอตัวเดินทางกลับบ้านกันนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ฝนตกแรงมาก นะครับ ไปพี่ดา โอเคทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม